กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็เลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผม UFA CHRM นะครับผมวันนี้ก็จะมาประกาศว่าผมนั้นกลับมาแล้วนะครับ ก็ขออภัยที่หายตัวไป 2-3 วันเลยนะครับ ก็คือแบบไม่ได้ลงคลิปวันสงกรานต์ไง ก็คือแบบว่าวันนี้ก็มาลงแล้วนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้ก็ลงตามปกตินะครับ ก็ผมก็คิดว่าจะกลับมาลงอีกครั้งก็คือยังไงอ่ะก็ผมก็จะลงคลิปตามปกตินั่นแหละ เช่นผมก็จะลงคลิป Five Nights at Freddy แล้วก็คาชาไลฟ์เป็นต้นในประมาณนี้ผมก็วันนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็ตอนนั้นก็กำลังทำอยู่ไงก็คือแบบไม่มีเวลาว่างเลยก็คือแบบไม่มีเวลาว่างลงอะไรไงก็คือแบบทำแอนิเมชันไปแล้วก็พากย์เสียง Five Nights at Freddy ไปครับผม ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมจะลงภายในอาทิตย์นี้แหละไม่เกินอาทิตย์นี้ประมาณพรุ่งนี้วันศุกร์ นี้แล้วก็วันเสาร์นี้ครับ ก็รอดูเอาว่าผมจะลงคลิปอะไรนะครับ โอเคไม่มีแรกวันนี้ก็ มาบอกแค่ว่าผมนั้นกลับมาเฉยๆแล้วก็คือแบบผมกลับมาแล้วไง กลับมาแล้วจากนั้นผมก็จะมา ปรับปรุงช่องใหม่เพียงเล็กน้อยนะครับ โอเคส่วนนี้บายครับผม